ฟังเทศทำคาคมสงบทำคาคมสงบเ่อก่อนจึงค่อยฟังเทศสงบมันจะได้ยินอะไรเมือน,นถ้าสงบมันจะได้ยินอะไรหา้ามีปัญหาถามมันหาได้ยินเนื้อเนี่ยมันไม่สงบเป็นที่หรอกมันไม่ถึงก,นนกับปัญายจนกระทั่งไม่ได้ยินอะไรเลยขอให้ทำคาคมสงบอยู่ ในใจแห่งเดียวมันจึงจะฟังเทศิจะได้ค่อยได้ความพุทธศาสนาอันี้สอนถึงใจไม่ได้สอนถึงเงใใื่นนไงสิิสมาธิปัญญาก็สอนใจนั่นเนี่ยยรติคืองดเว้นจากโทษนั้นเนี่กว่าสิิสมาธิคือสำรวมใจมันก็อันเดียวกันนั่นเนี่ ส่วนปัญญาเกิดจากการสํารวมมันสารวมอยู่เต็มที่แล้วเมื่อจิตสํารวมเต็มที่แล้วมันมีนักมีปมไปงกไปจึงสว่างกั่วงไปมันัวปัญญามันเกิดจากสมาธิถ้าหากไม่มีสมาธิมันไม่เบ่งเสียบมันไม่เบ่งรัศมีมันออกไปนอ,นอกก็มันเต่าหมองไปเห็นสิ่งต่าง ไปคิดนึกถึงเรื่องต่งางๆให้เศร้าหมองให้มัวหมองในใจให้กุ้มใจให้ดอดร้อนถ้าไม่ทำกมสงบเองเห็ <c oughs> นนศาสนานีสอนถึงใจทั้งนั้นกรรมาฐานท่านทำไม้ยังสอนถึงใจอสอนถึงใจแล้วสิพุทธศาสนานี่ยสอนถึงใจ ไม่ใช่แต่กรรมาฐานอย่างเดียวพุทธศาสนาทั้งหมดสอนถึงใจอันเดียวมันต้องมีจุดสำคัญนั้นหนึ่งไว้เรานับถือพุทธศาสนาให้เห็นจุดตรงกลางอัตรงไหนตรงกลางตรงนั่นอ่ะตรงใจนั่นมันออกไปจากจุดนั้นแหละ เหมือนกันกับว่าเราอจะทําการทํางานอะไรต้องมีความผสมอันหนึง่งมุ่งหมายอันนึงยังค่อยทำยังค่อยเป็นรักฐานมั่นคงไปได้อย่างค่าสึกเราเตียกว่าเรามาไปจนค่าสึกเดี๋ยวนี้แล้วต่อสู้กับค่าสึกของเราที่มันลุมล้อม รปจนนอยู่ทุกเมื่อมันตั้งตัวไม่ติดเหตุนั้นจึงทั้หลักใั้งมันคือตัวสมาธิสมาธิคือแปลว่าจิตเป็นหนึ่งแนวเป็นอารมณ์เดียวอารมณ์เดียวในที่นี้คำเรียกว่าสมาธิจะพิจารณาอะไรก็เอาให้มัน อารมณ์มันเดียวเราเป็นสมาธิทั้งนั้นแม้มันแยกออกไปนาอารมณ์ต่างๆอย่างเราพิจารณากายขตาพิจาณากายนั่นเน่แยกแยะตายนั้นออกไปเป็นถาดสี่น้ำไปลมแยกแยกออกไปตั้งแต่อาการสานที่สองนี่กระทั่งเราเป็นธาตุสีน้ำไปลมเรียกว่าอารมณ์อันเดียว คือมันอยู่ในกายไม่ออกจากนอกกายมันต้องตั้งหลักตรงตันอย่างนี้เรียกว่าสมาธิท่านพูดทึงเรื่องผพวกมาเปรียบมันก็สงครามเราไปจนต่อสู้เดี๋ยวนี้เรียกว่าสงครามพูดที่อถ้าศึก การทำสงครามมันสมัยโบราณท่านเรียกว่ามีค่ายคูประตูหอหลบครบขันบริบรณ์ทุกสิ่งทุก,กรประการค่ายคูนั้นหมายกว่ามีกำแพงอันหนึ่งชั้นต่อไปเรียกว่าคูน้ำคูน้ำกับคูว่องก็ต้องควรในลาวสี่ห่า 4, วาเรียกว่าคูน้ำแล้วก็มีอีกอเป็นถนน อันนั้นียว่ยไม่ไม่ได้สูง,งครูนัค่ครูเตี้ยๆแล้วตอนมีอีกครูนั่งอีกตอนหนึ่งครูเล็กๆเหล่านี้ก็ไม่ไม่ใหญ่เท่าเดียวไม่ใหญ่เท่าเดิมนี่เรียกว่าใหาค้ครูประตูไนประตูนั้นอย่างประตูชิมพลที่เราเห็นอยู่เขรลาดแต่เขาทำลายหมดแล้วเพื่อจะทำวงล้อมรอบอ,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 องค์กว้งออกไปประตูน่ะ มีกำแพงล้อมรอบเวลาฆ่าศึกสโตเข้ามามันต้องพวกอยู่ในกำแพงจะต,ต่อสูกก้เขามันต้องขึ้นบนกำแพงบนกำแพงเป็นช่องเล็กๆขึ้นบนกำแพงกันยิงปืนไปใส่พวกข้าศึกข่าศึกนั้นซึ่งจะ เข้ามาถึงกำแพงนั้นมันต้องข้ามคูสองแห่งข้ามคัน้ำไหลคูน้ำสองแห่งน้วก็คันคูัหนึ่งกว่าจะมาถึงกำแพงใหญ่เขาก็ยิงกันตรงนั้นกว่าที่อาจ,จะจะมาถึงกำแพงมันต้องสนุกยิงแล้วแล้วพ็ยิงก็ไม่มีไม่หวังที่จะยิงถูกหรอกถูกก็งพวกอยู่ภายในอันนี้เนี่ยว,วาคายคูประตูหอหลบ ในสมัยโบราณท้าทำอย่างนั้นเมื่อมีใครคูดปดูงูมรรถเขาบริบูรณ์อย่างนั้นแล้วยากนักซึ่งค่าสึกจะบุกไม่แตกสลายเพราะเหตุใดเ,เมื่อออกไปจนฆ่าสึกนั้นจะต้องสะสมกำาลังมราเพียงพอเถะก่อนอยู่ภายใน กำลังเจียงพอท้าแก้วทหารเนี่ยตรับทั้งสาดอาวุธทะเบียงอาคบุริบูรณ์แล้วออกต่อสู่ลืดออกนอกกำแพงต่อู่ค่าดสุดคันหากว่ากำลังเราอ่อนกำลังเราน้อยรับเข้ามาสู่กำแพงปิดประตูไว้ให้กูประตูหอลบรักษาเอาให้ดีอย่างนี้เรียกว่า ฆ่าสึกทำลายไม่ได้ท่านพุทธมาเปรียบอย่างนั้นเพราะที่เราประจนฆ่าสึกคือทำสมาธิให้แน่วแน่ทำสมาธิให้เป็นหลักปักให้มันมั่นเรียกว่ามีคล้ายปูประตูพอลบถ้าหากว่ามีกำลังเพียงพอเราจะค่อย ต่อสู้กับประจนกิเลสต่างๆอย่างความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นมามานันอคติเกิดขึ้นมาแล้วก็จนต่อสู้ก่สู้ด้วยอาการอย่างไรสู้ด้วยอาการที่พิจารณาอย่างมันโลภโลภไปทําไมได้อะไรมามันได้ทั้งความโลภมันไม่พอความอยากได้ไม่พอคันอยากได้ไม่พอนั้นได้มาทําไม ได้มันกะมาเลี้ยงร่างกายร่างกายนี้มันเลี้ยงว้วนนมันจะเป็นอะไรต่อไปมันอย่าต้องตายต้องแตกต้องตายสลายตายเป็นเนยเป็นดินน้ำไฟลมเราได้มาได้มาได้ได้ดินน้ำาาไฟลมมาพระผสมมาประสานเรื่องอันนี้แหละไม่ให้มันแตกไม่ให้สลายก็อเอาดินน้ำไฟลมมา บำบุงดินน้ำพัปลมอัน,นี้มันก็แตกสลายเท่าเก่าก็เป็นดินน้ำปัดลมงเก่าก่อนวางบำบุงก็เป็นดินน้ำปัดลมอันนี้ก็ตัวดินน้ำปัดลมมันก็ไม่เห็นเนงนียบมันโกรธได้การน,นี่งมันโกรธอะไรโกรธคนนั้นคนนี้สิ่งที่ไม่ชอบไม่พอใจคนนั้นก็มันจะต้องแตกต้องสลายต้องตายแล้วก็ต้องแตกต้องตายต้องสลายนั้นเลยไม่มีอะไรกัน ก็โกรธให้เฉยโกรธแตไม่มีอะไรมันก็มันก็ปล่อยวางไม่เห็นมีหลักฐานอะไรไม่เห็นมีของมั่นคงอะไรของนี้จังทุกขังหน้าตาทั้งหมดของมันมันโกรธมันก็ต้องตายคนนั้นก็ต้องตายเหมือนกันกับเรามันหลงหลงปงะมหามันก็เหมือนกันอันนั้นเรียกว่าต่อสู้ที่เดศต่าง เมื่อต่อสู้ชีวิตต่างๆอันที่มันกำลังลกทำให้จิตเราพุ่งเฟอ้สอส่งตายไปโดยประการต่างๆมันสงบลงไปได้ถ้างับสงบลงไปได้ด้วยใจตั้งมั่นเป็นสมาธิถ้าใจไม่ตั้งมั่นเป็นสมาธิก็เลยกระตกเต,ต,ต,ตลิดเปิดเินไปไม่อยู่คงที่ จิตใจนั้นกำเลิกปุ่งซุ่งซ่านต่อไปอันนั้นเรียกว่าแพ้เขาเอุนั้นแพ้เมื่อแพ้เราต้องเข้ามาสู่พระนครคือตัวสมาธิแบบนี้เนี่ยโบราณท่านบอกว่าไอ้พระจน้าเภาพาสึกต้องมีที่ตั้งให้มันคือกําแพง รักษาประตูให้มันคือกำแพงเมื่อ <c oughs> มีกำลังมันแล้วค่อยออกต่อสู้ต่อไป <c oughs> ถ้าคนใดปฏิบัติฝึกหัดสมาธิให้มั่นคงท้าวอนและไม่ต้องอเกี่ยวเนื่องถึงเรื่องยุ่งเื่อะไม่ต้องอยากได้นู่นอยากน่นนี้อยากเป็นนู่นเป็นนี่อันนั้นอัน้นตัวกิเลสเกิดขึ้นมาแล้ว อันนั้นไม่ไม่ตั้งมันยังไงยึดตั้งมันลงให้แน่แน่วแ,แน่ให้เอาให้ตั้งมันให้แน่วแน่ให้เต็มที่แค่ก่อนเนี่ยมันยังค่อยไปเองมันยังค่อยเกิดเองหรอกคือจิตใจอันหนึ่งจิตอันหนึ่งที่อาตมาพูดจิตคือคู่คิดคู่นึกคันออกไปจากใจใจนั้นมันไม่คิดไม่นึกมันมีความรู้สึกเฉย รู้สึกตัวเฉยๆแต่ไม่คิดไม่นึกเราไปส่งสายตามจิตที่มันคิดมันนึกไม่มีที่สิน้นสุดเหตุนั้นไงว่าให้ย้อนกลับคือมหาใจคือตัวกลางกลางวางเฉยๆอยู่ไม่คิดไม่นึกแล้วก็สงบ <c oughs> <c oughs> ด้สงบชั่วคราวเอา ในขณะที่เรากลับมาหาตัวกลางๆมันสงบชั่วคราวมันวในสงบเต็มที่ถ้าอยากจะสงบเต็มที่ต้องออกต่อสู้อย่างที่อธิบายฟังพิจิตที่มันคิดเหมือนนึกพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังนัตตาเห็นสภาวะลงสภาพตามเป็นจริงแล้วหมดลาบขาว แล้วเข้ามาอยู่ตรงที่มาอยู่นที่เัวตัวใจเป็นกลางนะเดี๋ยวนี้เราทำเรายังไปจนต่อสู้อยู่ยังไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้เราต้องหัดให้เห็นตัวกลางนี่เสมอให้เข้าถึงตัวกลางนี่เสมอเสมอที่จะเอาชะนะใดก็เอาตรงนี้แหละ ตัวกลางนั้นถ้าหากจะรู้เห็นอยากจะรู้เห็นตัวกลางถ้าไม่รู้เห็นตัวกลางก็ไม่ไม่ทราบว่าจะเอาไปไว้ตรงไหนกันชนะก็ไม่ทราบว่าจะไปไว้ตรงไหนกันถ้าอยากจะเห็นตัวกลางอาจารย์อธ,ธิบายให้ฟังอย่างใกล้ๆอย่างตื้นๆนี่แหละแล้วกานน้นมหายใจจะพักหนึ่งเข้าที่ ลมหายใจกั้นลมหายใจนะ่ะมันอยู่นานไม่ได้หรอกอันลมหายใจนะั่นน่ะการพุทธลงไปหนะยุดนิ่งเลยไม่มีคิดไม่มีส่งส่งหน้าส่งหลังไม่มีทั้งนั้นนะ่ะอยู่เฉยแต่ว่าความรู้สึกก็มีอยู่รู้สึกก็เฉยเฉยจะมีอยู่ อันนั้นตรงกลางเมื่อคิดนึกมันก็ส่งออกไปจากนั้นนะ่ะคือตัวจิตนะจะไปตามให้ตามจิตตามนั่นคือว่าตามจิตนี่นคือเหมือนกับคนตามรอยงัวรอยไฟน่ะรอยเท่าคนน่ะจน,นตนต,ตามไม่เห็นหรอ มันต้องสะกดเอาตรงนี้เองมันตรงใจเป็นกลางนี่เองจึงจะเห็นตัวจิตตามคือว่าคือว่าหมายผนึงตามลอยไม่เห็นตัวนี้ค่อยตามไปเห็นแต่ลอยอยังตามไปถ้าเมื่อสะกดเอาตรงนี้อ่ะันตรงที่เป็นกลางกลางนี่ไม่ต้องไปตามมันก็เห็นตัวเลยค่ะนี้ท่านเห็นตัวแล้วแล้ค่ะนี้ มันคิดแล้วค่ะนี่มันคิดมันนึกมันส่งมันใสมันวุ่นมันวายสาระัดทุกอย่างเข็นตัวมันแล้วคะนมันออกไปจากนี้คิดนึกส่งใยวุ่นวายสารพัดบทุกอย่างมันก็ออกไปจากตัวนี้ต่างหากไม่ต้องไปตามนะะโกดเข้ามานี่เลยอยู่ตรงที่เอาใกล้าอย่างนี้แหละฮาดถ้ามันชนนี่ชํนานฮาญดถ้ามันคล่องแคล่ว ไม่ใช่หัดวันเดียวแล้วเป็นสองวันทํามาแล้วเป็นเท่านั้นไม่ไม่ใช่หัดจนชำนิชำนาญตั้งกี่ปีกี่ปีก็สุดแล้วเ,เรามาชำาระตรงนี้แหละเรื่องจิตแห่งเดี่ยวตรงนี้แหละกี่ปีกี่ปีมันก็จบชำนาดตรงนี้แหละไม่ต้องไปชำนาดที่อื่นธรมาจึ่งว่าของเกา่าไม่ใช่เอาของใหม่ ของอื่นทั้งหวดลึกของภายในทั้งหมดของภายหลอทั้งหมดของเก่าทั้งนั้นเขาก็จะเจาันเทีสนาของเก่าคิดคิดดูสิอันมันคิดมันเรื่องมันคิดไปอะไรน,นันไปไหนไปไปแนวเก่านั่นแหละเรื่องเก่านั่นแหละคิดกับลูกกับหลานคิดกับการทำงานคิดกับบา้บานกับบ,บือน คิดสงสายกับหมวกกับเพื่อนคิดกับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่คิดของเก่าเนี่ยคิดไปแล้วก็ลืมมาที่เก่ามาที่หลังก็ของเก่านะั่นแหละเราชำระก็ชำระของเก่านีา่แหละไม่ชำระอื่นไลเข้ามาทำหลักทำมันมันคือว่าตัวผู้รู้ผู้ที่เป็นก,นกลางๆนะที่รู้ผู้รู้อยู่นะ ให้มันมั่นให้เป็นหลักไว้แล้วจึงตั้งใจชำระแล้วของเรานี่มันค่อยหายค่อยจางไปเองไม่ใช่ทาวันนี้เราแล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องทําอีกอย่านั้นไม่ได้แล้วอ้จิตตังสก็ไม่จริยังกระตังตนนี้ยังที่ท่านพูดน,นะจิตอื่น้วไม่ต้องทําอีกแล้วทําหมดแล้วทาจิตเจตุราแล้วไม่ต้องทําอีกอันนั้นเป็นคนขี้เกียจต่อ ชอบใจเหลือเกินนะความเป็นจริงท่านผู้อิสเศทท่านไม่ได้ประมาทจะเป็นยิ่งนอนใจได้อย่างไรเมื่อเห็นแล้วยิ่งชัดเจนยิ่งรู้แจ้งเห็นจริงเแล้วยิ่งขยันหมั่นเพียรยิ่งไม่ขีเกลียดคิดการฟังท่านพูดง,ง่ายเหลือเกิน ในสาเร็จว่าผลน,นิพพานไม่ต้องทําอะไรคิดทั้งมวลหมดหละทิ้งหมดไม่ต้องเอาอะไรทั้งหมดชอบอย่างนั้นใครก็ชอบทุกคนลองคิดดูไม่ทําจะทําอะไรข่าวนี้อยู่ที่จออย่างสมมติว่าด้สําเร็จว่าผลน,นินนพพานแล้วไม่ทําอะไรทั้งหมดจะไปอยู่ไงหล่ะกันลองคิดดูการยืนการเดินนั่งนอนไม่ใช่ทำเลยไม่ใช่การกระทำเลยยูไม่คิดไม่นึก การที่ไม่คิดไม่นึกมันจะเป็นได้อย่างไงคนเรามัน <c oughs> เป็นไปไม่ได้ท่านคิดท่านนึกท่านพิจารณาธรรมะของท่านต่างหากมันไม่เหมือนบุตรชนคน,คนเราธรรมดาคิดเป็นธรรมนึกเป็นธรรมแล้วมันลงที่สุดถึงอนิจจังทุกขังหน้าตามันหมดทนทาง มันมันถึงที่สุดแล้วก็หมดทั้งทางมันเห็นที่สุดมันเห็นที่ที่หมดที่จิตมีพุทธศา,ศาสนา,อาสอนอย่างนี้อันนี้ที่อาจารมาอธิบายเอาเท่านี้แหละทัดสมาธิเรียกว่าอาัดทำสมาธิภาวนา จะนั่งพับเทียบก็ได้และนั่งไ้นก็ได้แต่ทางาถนัดที่สุดคือว่านั่งสมาธิคัดสมาธิดีกว่าเมื่อนั่งสมาธิเราต้องกําหนดเอาอ,อันใดอันหนึ่งเป็นอารมณ์จะเอาพุทโธก็ถนัดใจพุทโธก็เอาถนัดอนาปา,าสติก็เอาถนัดยุบหนอพองหนอก็เอาหรือสัมาและหังก็เอา อันใดหนึ่งให้เป็นอารมณ์ให้เป็นปริกรรมคำว่าปริกรรมในทีนี้นั้นให้นึกอยู่เสมอให้นึกให้อารมณ์ให้อยู่กับอารมณ์มันเดียวอย่างว่าอนาปารสติไม่ใช่แต่อนาปารที่ลมหายใจก็ออกเท่านั้นให้จิตแน่วอยู่ในลมมันนั้นเอาจิตพร้อมจิตพร้อม ในขณะลมหายใจเข้าออกหายใจออกหายใจเข้าให้อยู่เฉพาะนั่นน่ะที่ท่านว่าไว้หายใจสั้นหายใจยาวอะไรต่างๆมันยืดยาวไม่ต้องเอาหรอกนันเอาเฉพาะนี่แหละตรงหายใจาให้หายใจเข้าหายใจออกเฉพาะตรงสายใจหมกนล่นน่ะเห็นอยู่นั่นน่ะหายใจเข้ามาหายออกหายใจออกหายใจเข้ามันก็ตายมันลงถึงความตายอนาพสติลงถึงความตายเลย มันมันตายไปไหนแล้วตายนี่ก็หมดเรื่องทั้งขานร่างกายมหมดไม่รู้สึกอะไรนี่จะลมเท่านั้นแหละลมนั้นก็หายไปในเวลามันเป็นธรรมะจริงอจังลมนี่นก็หายหมดไม่รู้สึกตัวหน่พิจารณาลมหายใจเข้าออกแนี้พ <c oughs> ิจารณาเห็น ผูตนนต้ตายอะไรมันตายมันตายเป็นอะไรตายนี่มันของแต่ของตายเดี๋ยวนี้มันก็ยีงต,ตัวได้อยู่กระดูกกระดิกได้อยู่มีลมหายใจเข้าออกถึงเมื่อลมหายใจเข้าแล้วมันหายใจออก,ก,ม,ออกมันก็ดับสูญไปมันก็เย,ย,ย็นมันก็ปไ,นไปพบบวขึ้นมามันอืดึ้นมาเดี๋ยวมันก็เผยเน่าไปแลลายไป ันก็ไปกินดินน้ำไปลงขัเวตอนเลยมันเคยไม่เคยไม่จางไหนหรอกมันก็มาจากดินน้ำไปลงขั้วตอมนมาเลยหมดที่อนาปานสติเลยหมดเลยพิจารณาเลยเป็นเป็นธรรมไปจิตมันเข้าถึงธรรมแล้วผ่านีมันสงบเข้าถึงธรรมแล้วอยู่นิ่งเฉยในขัดสมาธิต้องหัดอยา่าง การว่าอันนั้นดีอันนี้ดีเท่ากันนั่นแหละไม่มีพิษแตกอะไรกันพุทโธดีหรือว่านอนาปา,าสติยังถูกนิสัยเนื้อมันนา,นาสติยังถูกนิสัยอะไรต่างาอสุภาษกรรมฐานยังถูกนิสัยไปหาโม่แต่คนขวา,ายาถูกนิสัยของตนล้มไม่ถูกสักทีอธิจานาปาษิตีจะม้วนเครื่อง พอกรรมฐานในความาลงควงมตายแล้วมุดเท่านั้นเนี่ยก็มาฐานทั้งควงหมดอยู่ที่ความตายอันลงควาตายมันปล่อยวางมดมันก็ว่างเปล่ามันก็ลงถึงหลักอันที่พูดตะก,กี้นี่ว่าเข้าถึงความเป็นกลางคิตก็นิ่งแนวเป็นสมาธิ